ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮี้ยกันนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮี้ยก็อยู่ที่ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กที่มีบรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยงามมากๆนะคะ ตอนที่พี่อ้อไปก็เวลาประมาณเที่ยงๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแดดบ้าง แต่ว่าอากาศก็เย็นสบายค่ะ เพราะว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้ก็อยู่บริเวณเขาทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ระหว่างหุบเขา ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นจังหวัดที่มีภูเขาล้อมรอบ เราก็จะมีอ่างเก็บน้ำอยู่หลายที่ด้วยกันนะคะ พี่อ้อก็เคยไปเที่ยวแล้วก็เคยทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างแล้ว ขนาดไปมาหลายที่ก็ยังไปมาไม่ครบเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเยอะมากค่ะอ่างเก็บน้ำที่นี่ก็ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดนะคะ เพราะว่าเขาจะเขียนป้ายติดเอาไว้ แต่เท่าที่พี่อ้อเคยไปอ่างเก็บน้ำอื่นๆนะคะ บางทีเขาก็จะเขียนไว้ว่า ห้ามจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ ก็แสดงว่านอกฤดูวางไข่สามารถที่จะจับสัตว์น้ำได้ สามารถที่จะตกปลาได้นะคะแต่ว่าที่นี่คือเขาห้าม ห้ามจับทุกชนิดแล้วก็ทุกฤดูนะคะ ก็คือห้ามจับเลยนะ วันที่พี่อ้อมาเที่ยวที่นี่ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ระดับน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ยังพอมองเห็นโขดหินบ้างนะนี่ขนาดเป็นเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ อากาศยังไม่ร้อนเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่บนเขาเนาะ ก็จะมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสันเขื่อน เราก็เดินเล่นได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ คิดว่าถ้ามาตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพี่อ้อว่าบรรยากาศก็น่าจะดูโรแมนติกดีนะคะ วันที่พี่อ้อมาเที่ยว ก็ไม่มีใครเลยนะ มีแค่ พี่อ้อเท่านั้นเองนะคะ อาจจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ ก็คงจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใช้เก็บน้ำเพื่อทำการเกษตร แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใช้ชะลอน้ำนะคะ ในวันที่น้ำหลากนะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่า มีอ่างเก็บน้ำที่นี่นะคะ นอกจากคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆนะ วันนี้เรามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เราไม่ได้เอาเก้าอี้สนามมานั่งด้วยนะ ปกติถ้ามาสถานที่แบบนี้ ถ้าเราเอาเก้าอี้สนามแล้วก็โต๊ะสนามมาด้วยเนี่ย ก็จะนั่งชมบรรยากาศได้เป็นวันๆเลยค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆ มีลมพัดตลอดเวลา จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายในทุกๆอำเภอเลยนะคะ ถ้าใครผ่านมาจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮี้ย อากาศเย็นสบายและวิวสวยงามมากๆค่ะ